โอ้ยบางคนกว่าจะไป 2-3 ปีทรมานทรกรรมแผลเต็มก้นก็มีใครจะอยากให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ เราต้องมาเริ่มดูแลสุขภาพ อย่าให้ความดันอย่าให้เบาหวานมาก้ำกาย เบาหวานเกิดจากอะไรมีเยอะไหมอยู่ในชุมชนเราท่านอสมมีเยอะไหม เยอะ เบาหวานกับความดันส่วนมากมันจะมาคู่กันความดันเกิดจากมันปั๊มแล้วมันไหลไม่สะดวก ปั๊มแรงขึ้นดันยิ่งขึ้นวัดดูได้มันก็จะสูงขึ้นแต่เบาหวานมันมาจากอะไรครับ มันมาจากเรากินหวานไม่ค่อยออกกำลังกายกินมันเยอะเอามันเกี่ยวกับเบาหวานยังไงเริ่ม ใหญ่ขึ้น เคยไปสังเกตไก่ที่ขายพร้อมกับไส้ไหมครับ โดยเฉพาะไก่ตัวอ้วนๆหรือเคยฆ่าไก่กินบ้างผมเนี่ยคนหนึ่งอยู่บ้านนอกครับ ฆ่าไก่กินตลอด ไก่ตัวใดอ้วนๆมันง่ายๆเนอะ ไขมันมันจะแทรก ตามท้อง คนเราก็เหมือนกันครับ หมอที่ผ่าตัดเขาผ่าท้องออกมาดูเนี่ยระหว่างลำไส้ ทำไงครับ ออกกำลังกายกินผักเยอะนะครับ กิน พวกแป้งน้อยๆกินมันน้อยๆนะครับนะ อาการเนี่ยทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่จะช่วยทั้งเรื่องความดันเบาหวานได้ก็คือต้องลดหวานลดมันลดเค็ม นะครับ
ก็เลยนั่งจิบน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กลัวเลื่อนจะ เหนียว <laughs> มันจะเหนียวก็จิบไปนะครับ อย่างอาจารย์นิยมเองก็ เหมือนว่าทานกาแฟแล้ว เนี่ยผมก็เปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนกันแต่ก่อนผมก็ชอบทานกาแฟเพราะว่าผมเลิกไม่ได้กาแฟ คือตั้งแต่สมัยเรียน ตรีแล้วเราอ่านหนังสือเยอะไง อ่านหนังสือแล้ว มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ขนมเราไม่ได้กินนะกินกาแฟกินข้าว กินอาหาร น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้น ตอนหลังเราเปลี่ยนพฤติกรรม มากินกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล เป็นดำๆแต่ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำ เดี๋ยวพอถ้ามันไม่ดีขึ้นอาจจะกินไม่ใส่น้ำก็ได้ แต่ก็ดีขึ้นคือน้ำหนักมันคงที่ละ แต่เราก็กินอาหารได้ปกตินะแต่ว่าเราก็พยายามลดของที่บอกมาเรื่องของ เราก็พยายาม มันก็ทำให้ พฤติกรรมเรารู้สึกน้ำหนักเรามันไม่แกว่ง มันก็อยู่อย่างเงี้ย ขนมบางทีเราก็อยากกินเรากินบ้าง อาหารเราก็กินแต่ มีช่วงที่ว่าแบบว่าเราพยายามจะลดนะฮะว่าน้ำหนักมันก็ขึ้นใช่ไหมมันก็ขึ้น ก็ขวดนึงอาจจะใช้ปีหนึ่งเลย ไม่ใช่ว่าซีอิ๊วเค็มนะครับคนใช้เค็ม ในการใช้เยอะ แต่นี้เห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าซีอิ๊วพวกนี้ มีเกือบทุกหลังคาเรือน มันจำเป็นโฆษณาไหม ไม่จำเป็น แต่ทำไมมันต้องมีโฆษณาด้วย มันกระตุ้นให้คนยังจำแบรนด์นะ กลัวลืมหรือว่า อาจจะ ลืมหยิบไปใช้ของยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะไม่แปลกตลาดคนอื่นนะสื่อเหมือนกันคือว่าเราก็เหมือนกลัวลืมเหมือนกัน กระตุ้นมันก็มีกระตุ้นอย่างเราสื่อสารสุขภาพเนี่ยเราก็วางแผนได้นะครับว่า ปีหนึ่งเนี่ย เราจะวางแผนเป็น ว่าเราจะจัดช่วงนี้
คอยประวันวันกับมือกับเพื่อกันโดยได้ นอนนั่นดีกว่านางหัวนั่นดีกว่าไห้ยามใดดีกว่าเสียพี่น้องเลย ครับสวัสดีครับ ผมเชื่อเขียวภาคเพิ่มครับจันหลอดปอดป่องมามือหนึ่งมาแค่ยับมาทั้งนี้อ้ายมา มันนี่พ่ออาจารย์ระดับใหญ่ๆหลายผู้หลายคนศิลปินครับที่เป็นอาจารย์ท่องโรจน์วัดต้นเก่า อาจารย์ วิชัยพงคุยนะครับป๋าใหญ่ท่านผู้อยู่เบื้องหลังผู้เขียนกรล่ำกร อัญญาครับ มอบให้ทางผมเพื่อเขียวผมก็ขอกราบขอบคุณหลายๆครับเอามาฟังถือว่าใกล้ปีใหม่แล้วเนาะไปฟังปีใหม่ซะเลยครับผม โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง มาหลายคนเห็นหน้าบัดให้แน่ได้รับไหม มาวันนี้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เห็นหน้าคุณหมอน้อยซ้ำ ให้รวยรุ่น อยู่สู่คนนาเน้ ละนาน โอ้ยหนอ วินาโอ้ยลันนา แล้ววันนี้ไหนว่าละอีกทีใกล้สิเขาปีไม่มีตุนผมหมอมียัง มีแต่ก่อนรับดีสิสับปากเป็นทางที่ สิขอบุญมาเดินหลวงพ่อพรทั้งสี่ขออำนาจคุณภาษีองค์สมเด็จผู้ยงเก่าอย่ามีเสาหมุนมอง ศาสนาพี่ห้องให้ขึ้นเสือ เสียง สียังของไทยผู้สูงให้คงที่ คอยคำสอนสี่พุทโธให้เจ้าหุงกูอยู่ผมอยู่บ้านที่หันคำป่าดอน ยาสมีเลี้ยงหอนปีใหม่สีมาหา ทั้งโลกข้านอดไอให้ห่างไกลไว้ ลาง ให้หนาวนี้โน ไกล ทางไว้บางบางลมพาง พัดเอาความลำคันพัดเอาความสสาความวายห่างนี้ ผู้นั้นให้ค่อยตุ่มไผ่บ้านในคือดังมาโนไม้ นายสิบปีให้เป็นโทจะให้ไปนอเป็นลอย ผู้เพิ่นเป็นหมอน้อยให้กลายเป็นหมอใหญ่ผู้เพิ่นให้ก่อยง่ายกลายขันยวันคอย ผู้น้องน้อยให้สอบเรียนดีเด้อละคำผู้ที่มีหน้าดำยาสามีนอกผลแรง มีสวนแต่งสวนบอนสวนมนให้เจ้ามอนปีไม่ไกลสีมาหอดเอวให้ซ้อนกันมาปงใบ มีหัวค่อยค่อยได้ออกลูกไม่มาเสริม คอยมีแนวตื่มดอกปัวตื่มนอกปีแล้ว ทั้งเงินคำนอกคำแก้วให้เหลียมือใส่ใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ที่มาประชุมอยู่นี่ให้พ่อแม่มีหลายมีกว่าปีก็บุญหลายใส่ยาสีลุง พวกหมอลำเฮาอื่น ทุกคณะคอยพุ่งขึ้นสู่ความดัง ขอให้คือความหวังดังมาโนนอกไม่ไว้ ให้คือมาลาไม่หอมไปดอกเท่าทั่ว ผมทั่วเจียวกับอาจารย์หลอดยกเมื่อขึ้นเหนือหัว ปีไม่ไกลสีมาหอดเลวให้ปิดแก้ว ข้าทรงพร อ่อนซ้อน เด โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยลันนา ขอบคุณครับ
โอ้ ละโน โอ้ ขอร่วมใจทุกท่าน มารวมกันขอบคุณการ อาจารย์วีรศักดิ์ลาไทยหลี วิทยากรบรรยายเรื่องซื้อ มือนี้ ยังดีล้น ผู้สู่แนว ย ละนา อาจารย์บรรยายในวันนี้คือการใส่ซื่อ สามขั้นตอนบอกไว้ให้ เฮา เรื่องราว หนึ่งให้เฮาข้อมูลมากเหลือหลาย สองให้ความรู้เหลือหลายมากมายหลายด้าน สามคือการเรื่องราว ให้คนเห็นทุกทุกเรื่อง โอ้ โอ้ ฟังสามตอนนี้แล้ว เขาจำได้ คือสื่ออัน ขอให้อาจารย์ท่านจงมีแต่ความสุข ให้สนุกสำราญ สำราญราชการเจริญด้วย เวลาท่านผลิตสื่อขอให้รวยหลายหลาย ธนาคารเต็มทุกแห่ง มีตำแหน่งปลัดทบวงมหาวิทยาลัยคุณละท่าน รับยืนมันอยู่สำราญ โอ้ ย ละนา ปรบมือว่ากันเสียง